แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาเปิดวาระประชุมครม.ในวันนี้นะคะ จับตากระทรวงการท่องเที่ยวเสนอขอรับจัดสรรงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดงานเทศกาลเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ ด้านอุตสาหกรรมชงราคาอ้อยนะคะและเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ในช่วงเวลา สิบนาฬิกานะคะภายหลังจากการเดินทางไปตรวจราชการจังหวัดนครพนม สกลนคร และอุดรธานีระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สำหรับวาระครม.ที่น่าสนใจนะคะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ หกหก ไปพลางก่อน งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น มหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ ขณะที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอการกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้าย และผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้าย ฤดูการผลิตปี หกห้าทับหกหก และยังเสนอการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้น และผลการตอบแทนการผลิตและจำหน่าย น้ำตาลทรายขั้นต้น ฤดูการผลิตปี หกหกทับหกเจ็ด วาระเพื่อพิจารณานะคะ กระทรวงการต่างประเทศ เสนอการขยายเวลาการยกเว้นการการตรวจลงราเพื่อการท่องเที่ยว ให้แก่ผู้ถือหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง สัญชาติคาซัคสถาน เป็นกรณีพิเศษและเป็นการชั่วคราว และยังเสนอร่าง เอกสารผลลัพธ์การประชุมคณะกรรมาธิการ ร่วมเพื่อความร่วมมือทวิภาคีไทยอินเดียครั้งที่สิบ กระทรวงพาณิชย์เสนอการยุติกรณีพิพาทเรื่องน้ำตาล ภายใต้องค์การการค้าโลก และยังเสนอขอความเห็นชอบที่ไทย และรับรองเอกสารที่จะเป็นผลลัพธ์สำหรับการประชุมรัฐมนตรี องค์การค้า องค์การการค้าโลกสมัยสามัญครั้งที่สาม และการประชุมที่เกี่ยวข้อง กระทรวงมหาดไทยเสนอขอยกเว้นมติคณะรัฐมนตรีที่ห้ามใช้ประโยชน์ป่าชายเลนสำหรับการดำเนิน โครงการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กิจกรรมก่อสร้างถนนและสะพานเชื่อมโยงเส้นทางบริเวณอ่าวเขาควาย ท้องที่หมู่อ่าวเขา ท้องที่หมู่บ้านอ่าวเขาควาย ตำบลเกาะพะยาม อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง กระทรวงศึกษาธิการเสนอขออนุมัติรายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ ที่มีวงเงินตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไป โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานทุกที่ทุกเวลาระยะที่สองจัดหาอุปกรณ์การเรียนที่เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละวัยกระทรวงสาธารณสุขเสนอขออนุมัติรายการผูกพันข้ามปีงบประมาณที่มีวงเงินตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไปนะคะสำหรับโครงการผลิตแพทย์และทีมนวัตกรรมสุขภาพเพื่อเวชยศาสตร์ครอบครัวตอบสนองต่อระบบสุขภาพปฐมภูมิทั่วไทยกระทรวงวัฒนธรรมเสนอการรับรองร่างปฏิญญาวังเวียงว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจวัฒนธรรมขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งสอดคล้องกับการเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเสนอการขอรับการจัดสรรเงินอุดหนุนเป็นรายปีเป็นการจ่ายขาดนะคะให้แก่สภาองค์กรของผู้บริโภค งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอร่างพระราชบัญญัติที่คณะรัฐมนตรีขอรับมาพิจารณาก่อนรับหลักการ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติการประมงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงบประมาณเสนอขอเพิ่มสัดส่วนเสนอขอเพิ่มสัดส่วนผู้เข้ารับการอบรมภาคเอกชนหลักสูตรนักบริหารการงบประมาณระดับสูงหรือนงส มาดูวาระเพื่อทราบนะคะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเสนอข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลกรณีโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเสนอมาตรการในการแก้ไขปัญหาการทุจริตแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติรายงานผลการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีและข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเรื่องมาตรการป้องกันการทุจริตในการเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์ตอบแทนเพื่อโอกาสในการเข้าเรียนในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงการคลังเสนอร่างกฎกระทรวงกรณีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะคะกระทรวงแรงงานเสนอร่างกฎกระทรวงค่ารักษาพยาบาลที่ให้นายจ้างจ่ายกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเสนอร่างกฎกระทรวงกำหนดลักษณะและเนื้อที่ที่ดินที่จะใช้เป็นที่จัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาเอกชนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอการทบทวนนโยบายป่าไม้แห่งชาติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยคณะกรรมการนโยบายป่าไม้แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานข้าราชการพลเรือนเสนอการขอต่อเวลาการดำรงตำแหน่งของเลขาธิการกพรครั้งที่หนึ่งสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเสนอมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวกับการบริหารราชการหรือข้าราชการตามมาตรา สิบสาม แห่งพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการเสนอเรื่องและการประชุมคณะรัฐมนตรี ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด นะคะสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเสนอการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และท้ายสุดสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเสนอแนวทางการป้องกันการเสนอแนวทางการป้องกันการก้าวก่ายแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่และการบริหารงานบุคคลในราชการพลเรือนนะคะนี่คือวาระประชุมครม.ในวันนี้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด